ละกัน ค่ะเริ่มต้นที่ในคาบนี้นะคะเป็นคาบวิชาลูกเสือเนตรนารีของนักเรียนชั้นม.2 นะคะวันนี้เราเจอกันคาบที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย คาบนี้เป็นคาบที่13นะคะคาบที่13แล้วตั้งแต่เปิดเทอมมา1เทอมนะคะคาบนี้เป็นคาบที่13ทีนี้หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้นะคะก่อนที่เราจะลงเนื้อหาเรามาพูดคุยกันก่อนหัวข้อของเราวันนี้นะคะก็คือสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี คำว่าสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ในความหมายนักเรียนต้องเคยได้ยินคำนี้อยู่แล้วล่ะสุภาพบุรุษกับสุภาพสตรีนะคะแล้ว ในความหมายของเราจริงๆแล้วสุภาพบุรุษคืออะไรหรือสุภาพสตรีมีความหมายว่าอย่างไร ในตามความเข้าใจของเราอะถ้าแยกออกเป็นสองคำนะคะสุภาพบุรุษกับสุภาพสตรีคำว่าสุภาพบุรุษเนี่ยใช้กับผู้ชายใช่ไหมคะผู้ชายทุกคนเลยทั่วไปแล้วก็สุภาพสตรีเนี่ยก็ใช้ในส่วนของผู้หญิงนะคะแล้วสองคำนี้แตกต่างกันเพียงตรงนี้นะคะเราก็มาเจาะลึกอีกทีแล้วอย่างไหนที่เราจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่เป็นสุภาพสตรีหรือเป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษอ่ะตอนนี้มีสุภาพบุรุษสุภาพสตรีกี่คนแล้ว โอเคมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะทีนี้ เอาความหมายแค่นักเรียนที่นักเรียนเข้าใจก่อนนักเรียนต้องเคยได้ยินอยู่แล้วมีคนเคยอาจจะพูดว่าเราว่าไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยไม่มีความเป็นสุภาพสตรีเลยอ่ะคำอย่างนี้เราเคยได้ยินมาเสมอๆใช่ไหมคะตั้งแต่เราจำความได้หรือเราเคยเดินผ่านหรือใครเคยพูดมาแล้วเราได้ยินแล้วทีนี้ความเข้าใจของเราแล้วเราต้องทำตัวยังไงล่ะเราถึงจะกลายเป็นสุภาพสตรีตามที่เขาว่า นะคะอ่ะเริ่มที่ใครดี เริ่มที่ใครดีเอาเริ่มที่ สุภาพบุรุษก่อนละกันสุภาพบุรุษกาต้อนคะ ไหนกาต้อนอยู่ไหน
ครับ
ไหนกาต้อนเปิดให้ไม่เห็นหน้าหน่อยเร็ว อ่ะกาต้อนคะ ในความเข้าใจของกาต้อนเราต้องเป็นคนยังไงเราถึงจะถือว่าเป็นสุภาพบุรุษ เราต้องทำตัวยังไงเราถึงจะกลายเป็นสุภาพบุรุษได้
เอ่อ <coughs> ให้เกียรติผู้หญิงหรือเปล่าไม่
ตอบมาไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะตอบยังไงก็ได้กาต้อนบอกว่าให้เกียรติผู้หญิงนะคะ กาต้อนบอกให้เกียรติผู้หญิงอ่ะก็มีความเป็นสุภาพบุรุษนะคะการให้เกียรติกันนะคะไม่จำเป็นว่าต้องให้เกียรติเฉพาะเพศตรงข้ามนะคะเราสามารถให้เกียรติทุกๆคนได้เลยนะคะการให้เกียรติคือเป็นพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันอยู่แล้วนะคะอ่ะมีกาต้อนเป็นสุภาพบุรุษไปแล้วต่อไปสุภาพสตรีค่ะ ตัดมาที่เป้ยเป้ยค่ะเป้ยเป้ยความหมายสุภาพสตรีมันคืออะไรคะนักเรียน อย่างไหนที่เราเรียกว่าเป็นสุภาพสตรี
มีมารยาทเหรอคะสำรวม
มีมารยาทนะคะ มีมารยาทในที่นี้รวมถึงการมีกาลเทศะด้วยนะคะ การมีกาลเทศะรู้จักกาลเทศะ อย่างที่เมื่อกี้เพื่อนบอกว่ามีความสำรวมนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าสถานการณ์เราอยู่ในสถานการณ์ไหนอยู่กับใครนะคะ อยู่กับเพื่อนอยู่กับคุณครูอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรืออยู่กับผู้ใหญ่ หรืออยู่กับคนที่เด็กกว่านะคะ อันนั้นก็คืออย่างที่นักเรียนเข้าใจมาเนาะในคำว่าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะคะอีกสัก2คน สุภาพบุรุษอีกสัก1คนค่ะ โฟกัสค่ะ ไหนโฟกัสคะโฟกัสเปิดไมค์ได้ไหม กาต้อนหลุดไปแล้ว โฟกัส
ฮะครับอยู่ครับ
อ๋อกาต้อนอยู่นะคะโฟกัสค่ะ โฟกัส1 2 3 จีค่ะปองปอน อันนี้เราพูดคุยกันเฉยๆค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ ถือว่าเป็นการพูดคุย เราไม่ได้เจอกันตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะ แล้วก็มาคุยกันในนี้ สุภาพบุรุษยังไม่พร้อม ไปที่สุภาพสตรีค่ะ แกนด้า แกนด้าในความเข้าใจของเรา ยังไงเอ่ยถึงจะเรียกได้ว่าขึ้นชื่อได้ว่าเป็นคนที่เป็นสุภาพสตรี
มีมารยาทพูดเพราะอะไรทำนองนั้นเหรอคะ
มีมารยาทนะคะ มีมารยาท พูดเพราะใช่ด้วยนะคะ ก็ถือว่าโดยรวมนะคะ ก็เราเข้าใจความหมายแล้วการเป็นสุภาพบุรุษการเป็นสุภาพสตรีนะคะ ทีนี้เรามาดูหลักๆเลยแล้วกันว่าแล้วเขาให้นิยามคำว่าสุภาพบุรุษกับสุภาพสตรีจริงๆแล้วนิยามของเขาคืออะไรนะคะเดี๋ยวขอแชร์ตรงนี้ก่อน ตอนนี้เด็กๆเห็นเป็น PowerPoint ไหมคะ เห็น PowerPoint ไหมเอ่ย กันได้เห็นไหมลูก โอเคนะคะเดี๋ยวขอแชร์หน้าจอใหญ่ๆก่อน สักครู่นะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาเช็คชื่อตอนท้ายคาบนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าทุกคนเนี่ย เราอาจจะอยู่กับผู้ใหญ่นะคะ เราอาจจะเผลอทำกิริยาอะไรออกไปแล้วจะโดนดุกลับมาว่าทำไมไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลย หรือทำไมไม่มีความเป็นกุลสตรีเลย แบบนี้ถูกต้องไหมคะ แล้วจริงๆแล้วคำว่าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีมันเหมือนหรือต่างกันยังไงอย่างที่บอกว่าคำที่แยกคือสุภาพบุรุษกับสุภาพสตรีใช่ไหมคะ และตัวที่เหมือนกันก็คือคำว่าสุภาพ งั้นมาดูว่าความหมายของคำว่าสุภาพคืออะไร จากเมื่อกี้ที่เราได้ทำการนำเสนอความคิดเห็นมาแล้วว่าการสุภาพคำว่าสุภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี มันคือการมีความเรียบร้อยอ่อนน้อมนะคะ อ่อนโยน ละมุนละม่อมมีกิริยา ท่าทางที่ดีมีสัมมาคารวะ ถามว่าเรียบร้อยในที่นี้เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยบ้างนักเรียน เรียบร้อยในที่นี้หมายถึงคำพูดคำจานะคะที่เรียบร้อยรู้ว่าเราควรจะวางตัวให้เหมาะสมยังไงพูดยังไงกับใครอะไรอย่างนี้นะคะไม่ใช่คำว่าเรียบร้อยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องแต่งตัวเรียบร้อยก็คือเรียบร้อยมิดชิดไปซะหมดทุกอย่างนะคะอันนี้ก็ปรับตามยุคสมัยเนาะนักเรียนจะเห็นได้ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็กาลเทศะด้วยไม่ใช่ว่าเราใส่กางเกงขาสั้นแล้วจะถูกตีความว่าไม่เป็นสุภาพสตรีไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เราก็ต้องดูด้วยว่าเราจะใส่ไปที่ไหนอะไรยังไงให้เข้ากับสถานที่แล้วก็กาลเทศะนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าเรียบร้อยอันนี้พูดโดยรวมก็คือการที่เราพูดเรียบร้อยทำตัวเรียบร้อยนะคะทำให้อยู่กับสถานที่แล้วก็กาลเทศะอยู่ที่การวางตัวนะคะอันนี้ก็คือความหมายโดยรวมของคำว่าสุภาพนะคะทีนี้มาที่ตัวคำแรกก่อนสุภาพบุรุษนะคะสุภาพบุรุษภาษาอังกฤษเราก็เจอแล้ว gentleman นะคะความเป็นสุภาพบุรุษตรงนี้เราจะเคยได้ยินว่ามันจะมีคำหนึ่งที่สอดคล้องกันนะคะมี ก็คือคำว่าชายชาตรีอ่ะ เคยเห็นไหมที่เขาอาจจะเจอในละครหรือเจอในหนังสือนะคะที่เขาบอกว่าไม่สมกับเป็นชายชาตรีเลยอ๋อหรือว่าโอ้โหคนนี้เนี่ยเป็นชายชาตรีมากมากเลยเอาแค่คำว่าชายชาตรีกันค่ะชายชาตรีความหมายนะคะจากที่ให้มามันก็คือผู้ชายที่มีอุปนิสัยใจคอแล้วก็กิริยามารยาทสมกับความเป็นชายตามลักษณะของค่านิยมในสังคมอันนี้คือความหมายที่เขากำหนดให้มานะทีนี้เราก็มาปรับในยุคในสมัยปัจจุบันนะคะว่าสุภาพบุรุษในที่นี้อย่างที่กาต้อนบอกมาตอนแรกก็คือการให้เกียรติถูกต้องไหมคะการให้เกียรติทีนี้การให้เกียรติเราไม่จำเป็นว่าเราต้องให้เกียรติเลือกให้เกียรติเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะการอยู่ร่วมกันเราก็คือการเราให้เกียรติทุกคนเลยให้เกียรติเพื่อนร่วมโลกของเราเพื่อนร่วมห้องทุกๆคนนะคะที่อยู่รอบตัวเราเราต้องมีความให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะอันนั้นก็ถือว่าอย่างแรกเลยเรามีความเป็นสุภาพบุรุษละหรือมีความเป็นสุภาพสตรีละนะคะก็คำจำกัดก็อยู่ในส่วนของตรงนั้นอ่ะทีนี้ อันนี้ให้มาเป็นข้อ10 ข้อโดยรวมที่เขาสรุปให้มานะคะสุภาพบุรุษพึงมีมารยาทโดยสมควรดังต่อไปนี้อ่ะกาต้อนค่ะ3ข้อกาต้อนข้อแรกว่าไง
ครับ
กาต้อนข้อแรกค่ะสุภาพบุรุษพึงมีมารยาทโดยสมควรดังต่อไปนี้ข้อแรกเขาบอกว่าไงเอ่ย
เป็นผู้มีเกียรติ
เป็นผู้มีเกียรติเชื่อถือได้หมายความว่ายังไงคะเชื่อถือได้หมายความว่าเราพูด
เชื่อถือได้
อย่างนั้นแล้วเราต้องทำอย่างนั้นจริงๆไหม เราต้อง ถ้าพูดเราก็ต้องทำให้ได้นะคะอันนี้ก็คือมีเกียรติเชื่อถือได้อันที่สองประพฤติตนสมกับความเป็นลูกผู้ชายอันนี้คำจำกัดความความเป็นลูกผู้ชาย มิขอให้เป็นในส่วนของการให้เกียรติกันละกันนะคะการให้เกียรติทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศใดก็ตามนะคะแล้วก็ข้อที่3เป็นผู้ให้เกียรติแก่สตรีในทุกโอกาสอันนี้สุภาพบุรุษเนาะคำว่าเป็นสุภาพบุรุษให้เกียรติแก่สตรีทุกโอกาสเราเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันคือการให้เกียรติทุกคนนะคะข้อที่4วางตนเป็นที่ไว้วางใจแก่สตรีได้ทุกโอกาส อันนี้คำจำกัดความข้อที่5ไม่นำเรื่องส่วนตัวของสตรีนะคะที่เกี่ยวข้องกับตนหรือผู้อื่นในทางชู้สาวออกมาเปิดเผยให้ทราบอันนี้ค่ะขอเสริมเพิ่มเติมไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีหรือแม้แต่ใครก็ตามนะคะการนำเรื่องส่วนตัวหรือการพูดถึงผู้อื่นนะคะโดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่ยินยอมนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่ากระทำนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะพูดถึงใครนะคะต้องนึกถึงด้วยว่าผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงนะคะไม่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องชู้สาวหรือเรื่องใดๆก็ตามนะคะอันนี้ ฝากไว้ทั้งสองคนเลยสองแบบเลยนะคะทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีหรือแม้แต่แค่ทุกคนข้อที่6ค่ะปกป้องช่วยเหลือและเป็นมิตรที่ดี ที่เป็นมิตรของสตรีนะคะอันนี้ส่วนมากจะเป็น ความหมายที่เขาจำกัดมาว่าเป็นสุภาพบุรุษ โดยก่อนหน้านี้ที่เราเคยร่ำเคยเรียนมานะคะถ้าใครเรียนในตอนประถมเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีสุภาษิตสอนหญิงใช่ไหมที่เราเคยเจอแล้วก็สุภาษิตสอนชายนะคะอันนั้นถ้าในยุคก่อนอะมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมคะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆตามยุคตามสมัยเราก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้มันทันยุคทันสมัยขึ้นนะคะอ่ะตัวนี้เรียบร้อยอันนี้โดยคร่าวๆนะคะจะมีประมาณ10ข้อ ทีนี้มาที่กุลสตรีบ้างค่ะ มีความเป็นกุลสตรี อ่ะดูความหมายลึกๆของมันก่อนสุภาพสตรีนะคะตามคติของคนไทยต้องตรงกับเนี่ยค่ะที่มีผู้แปลพีกุลสตรีมีความเป็นกุลสตรี นะคะความว่ามีความเป็นกุลสตรีในที่นี้อ่ะความหมายเขาบอกว่าอะไรสตรีที่มีตระกูลและมีมารยาทดีโอ้สตรีที่มีตระกูลคืออะไรอีกทีนี้มันก็คือความหมายลึกถึงไปถึงผู้ที่อบรมสั่งสอนนะคะผู้ที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาอย่างดีนะคะมิได้หมายถึงชาติกำเนิดหรือต้นตระกูลใครใดๆทั้งสิ้นนะคะจะพูดถึงแค่การอบรมสั่งสอนเท่านั้น นะคะว่าอ๋อเราโตมา เป็นอย่างนี้นะแสดงว่าเรามีความเป็นกุลสตรีแสดงว่าเราได้ผ่านการอบรมสั่งสอนมาอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะทำอะไรนะคะให้นึกถึงในส่วนของตรงนี้ด้วยทั้งผู้หญิงผู้ชาย นะคะ อ่ะไปต่อ อ่ะ พึงมีตรงนี้เดี๋ยวอ่านให้มิฟังสักคนละข้อมาค่ะ เริ่มจากแกนด้าไล่ไปเลยตอนนี้นักเรียนเห็นหน้าเพื่อนๆไหมแกนด้าข้อที่1ค่ะเขาว่าไงเอ่ย สุภาพสตรีพึงมีมารยาท
เป็นผู้ ตนผู้โดยปราศจาก ที่อยู่ในกรอบของขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามค่ะ
นะคะโอเคขอบคุณมากบอกว่าเป็นผู้ครองตนโดยปราศจากมลทินอยู่ในกรอบของขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะมิขอให้อยู่ในแค่ในส่วนของ ตามข้อนี้เลยก็คือในขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะอย่างที่บอกว่าสุภาพสตรีพึงมีมารยาทเราก็ต้องรู้จักกาลเทศะนะคะในการที่จะทำอะไรต่างๆนะคะข้อที่2อ่ะเป้ยเป้ย ไหนเป้ยเปิดไมค์หรือยัง
ค่ะ
ข้อที่2ว่าไงคะ
<coughs> เป็นผู้มีจิตใจหนักแน่น มีสัจจะเชื่อถือได้ค่ะ
เป็นผู้มีจิตใจหนักแน่นสัจจะเชื่อถือได้นะคะทั้งทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะแยกเพศใดๆก็ตามเพศหญิงเพศชายหรือแม้แต่ เพศอื่นๆนะคะก็ต้องเป็นคนที่มีสัจจะเชื่อถือได้นะคะเราถึงจะอยู่ร่วมกัน อย่างมีความสุขนะคะข้อที่3เมื่อพบปะบุรุษไม่ควรส่งเสียง ให้เขาเหลียวหลังหรือจ้องมองจนเกิดความอะไรนะคะจนเกินไปนะคะไม่ควรทักบุรุษก่อนเว้นแต่เพื่อนสนิทมาทักก่อนอันนี้ถ้าถามถึงอันนี้เป็นความหมายที่เขาให้มานะคะถามว่าในชีวิตประจำวันเนี่ย จริงๆแล้ว ข้อที่3เนี่ยมันควรจะปรับ มากขึ้นนะคะในส่วนของตรงนี้อย่างในชีวิตประจำวันเมื่อก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเขาจะแบ่งแยกกันอย่างชัดเจนเลยนะคะเขาจะถือว่าโอ้ถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราไม่ควรที่จะแบบส่งเสียงดังโวยวายจนเกินไปหรือไม่ควรที่จะเข้าหา เพศตรงข้ามที่เป็นบุรุษก่อนนะคะแต่พอมันมาในยุคสมัยนี้ถามว่าในข้อนี้มันมีการปรับไหมคะมันมีการปรับการเปลี่ยนไหม มีไหมเอ่ยไข่มุกว่าข้อที่3เนี่ยในชีวิตประจำวันใน ยุคปัจจุบันตอนนี้ค่ะมันมีการปรับการเปลี่ยนไปไหมเอ่ย แต่ไข่มุกว่าไง ไข่มุกว่าไงคะไข่มุกบอกว่ามันมีการปรับการเปลี่ยนนะคะก็อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับยุคสมัยนะคะอย่างตอนนี้ค่ะ ในการคบเพื่อนของเราเนี่ยการคบเพื่อนของเราเราจะมีเพื่อนทั้งผู้หญิงผู้ชาย ถูกไหมคะหรือแม้แต่กระทั่งการคบเพื่อนของเราเราไม่แบ่งแยกเพศละอาจจะเป็นเพศอื่นๆเพศทางเลือกนะคะหรือผู้หญิงผู้ชายแต่เราก็เป็นเพื่อนกันนะคะก็เราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างที่บอกว่าหลักๆเลยก็คือการให้เกียรติกันการเคารพซึ่งกันและกันซะมากกว่านะคะแต่อันนี้ก็คือนิยามจากคำว่าสุภาพสตรีที่เมื่อก่อนอ้างอิงมาตั้งแต่สมัยนู้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ข้อหลักๆตรงนี้มานะคะไม่ควรทักบุรุษก่อนอันนี้ ไม่ควรทักบุรุษก่อนไม่เราเจอเพื่อนที่โรงเรียนเราก็ทักใช่ไหมคะอันนี้เราก็ทักเราก็ปรับมาได้เนาะเป็นเพื่อนอันนี้เว้นแต่เป็นเพื่อนสนิทกันก่อนนะคะก็แล้วแต่ยุคแต่ละสมัยข้อที่4ไม่ควรให้ของระลึกต่างหน้าตลอดจนรูปถ่าย ตลอดจนรูปถ่ายตำบลที่อยู่แก่บุรุษที่เพิ่งรู้จักนะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการสอนให้ปรับมาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือให้ ระวังคนแปลกหน้าดีกว่า ให้ระวังคนแปลกหน้านะคะ ว่าเราอย่าเพิ่งไว้ใจคนที่เราเพิ่งเจอนะคะ ให้รู้ก่อนที่มาที่ไปรู้นิสัยใจคอกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อใจคนที่เพิ่งเคยเจอนะคะ ต้องศึกษากันไปก่อน นะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ ไม่ว่าจะคนแปลกหน้าเป็นเพศใดๆก็ตาม นะคะ ข้อที่ 5 ไม่ควรอยู่กับบุรุษ2ต่อ2ในที่ลับตาคนในเวลาค่ำคืนอันนี้ประยุกต์ในชีวิตประจำวันก็คือการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างนักเรียนเห็นข่าว หลายๆข่าวที่เห็นมานะคะ ทั้ง ภัยต่ออันตรายต่อทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เพศอื่นๆนะคะ ก็จะมีในเรื่องของอันตรายเข้ามาด้วย ดังนั้นในที่ลับตาคนในเวลาค่ำคืน อันนี้ไม่ว่าจะอยู่กับใครก็ตามนะคะ ถ้าเรา ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้จักเขาดีพอหรือ ไม่ควรที่จะไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆนะคะ ฝากเอาไว้ แล้วก็ข้อที่ 6 ไม่ควรเข้าไปในบ้านของบุรุษที่มีของเขาอยู่เพียงคนเดียว แล้วก็ไม่ควรเข้าไปห้องนอน อันนี้ก็ในชีวิตประจำวันก็คือการ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าการที่เราป้องกันตัวเองละกัน การป้องกันตัวเองนะคะ เราไม่รู้หรอกว่า ใครคนอื่นเขาจะมองมายังไงนะคะ หรืออาจจะมีคนเอาไปซุบซิบนินทาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในที่ที่ควรอยู่นะคะ อยู่ดูกาลเทศะด้วย นะคะก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของคำสอนที่เขาไล่มาตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้มาจนถึงปัจจุบันนะคะสุภาพสตรีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะนักเรียนคำพูดพวกนี้นักเรียนก็เคยน่าจะได้ยินมาละทั้งประมาณ 14 ข้อหรือมากกว่านี้นะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตเราเคยได้ยินมาหมดเรียบร้อยแล้ว นะคะไปดูต่อ ลูกเสือเนตรนารีลองถามตัวเองสิว่าตัวเองมีความเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีหรือไม่ นี่เชื่อว่าเด็กๆทุกคนนะคะ มีความเป็นสุภาพบุรุษและความเป็นสุภาพสตรีอยู่ในตัวทุกคนนะคะ จากตรงนี้เนาะก็เป็นคำที่นักเรียนได้ดูไปแล้วนะคะ ยกตัวอย่างมามากมายแล้วนะคะงั้นขอข้ามไปเลย นะคะ ทีนี้มาถึงในส่วนของตัวสุดท้ายนะคะเรามาดูในส่วนของกลอนสุภาษิตสอนหญิงของสุนทรภู่ก่อน สุภาษิตสอนหญิงของสุนทรภู่มีใครเคยอ่านเป็นเล่มไหมคะ เคยอ่านเป็นเล่มไหม มันจะมีตัวที่เป็นเล่มอยู่นะคะ สุภาษิตสอนหญิงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในบทเรียนนะคะ จะมีตอนประถมตอนเราเล็กๆนี่แหละ ดูตั้งแต่ท่อนแรกก่อนเขาบอกว่าจะนุ่งห่ม ดูพอสมศักดิ์สงวน ให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรี ประโยคนี้หมายความว่ายังไงนักเรียนเขาเรียกว่าวรรคหรือประโยคหรือบท หมายความว่าอะไรเอ่ยมีนาคิดว่ายังไงคะบรรทัดแรกจะนุ่งห่มดูพอสมศักดิ์ สงวนให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรีอ่ะเรามาวิเคราะห์ภาษาไทยเด็กๆทุกคนเก่งภาษาไทย อันไหนช่วยกันตีความซิบรรทัดแรกมันหมายความว่ายังไง มีนาคิดว่าไงคะจะนุ่งห่ม ดูพอสมศักดิ์สงวน ให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรีเขาพูดถึงเรื่องอะไรลูก เขาพูดกับเราถึงเรื่องอะไรนะคะ แต่ไม่ได้ยินเสียงมีนา อ่ะตอบตามความคิดเลยลูกไม่ถูกไม่มีผิด อันนี้มันคือในเรื่องของการแต่งตัวใช่ไหมคะจะนุ่งจะห่มอะไรก็นึกถึง กาลเทศะที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวมิจะให้ดูเป็นคลิปละกันเป็นของที่เขาร้องกันมานะคะ อีกแป๊บนึงค่อยกลับมาเช็คชื่อนะคะ ตอนนี้เห็นเป็น วิดีโอไหมคะมีนาเห็นเป็นวิดีโอไหมชูนิ้วโอเคให้นิดหน่อย เห็นไหมคะเห็นเป็นเนตรนารี อยู่ตรงนี้ไหม เดี๋ยวก่อนนะไม่ขอกลับ สักครู่นะคะ
อนๆได้พิจารณาดูว่า เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ผู้ใดเกิดเป็นสตรีอันมีศักดิ์
เดี๋ยวนี้หาท่อนของเราก่อน อยู่ไหนเอ่ย อ่ะอันนี้นะคะ ตั้งแต่ท่อนนี้ไป จริงแล้วสุภาษิตสอนหญิงเนี่ยเป็นเล่มใหญ่มาก
นุ่งห่มดูพอสมศักดิ์สงวน ให้สมควรรับพัก ตามศักดิ์ศรี
มาเป็นทำนองเสนาะเลยค่ะจากประโยคท่อนนี้เขาบอกว่านุ่งห่มพอสมศักดิ์สงวนนะคะก็คือการแต่งกายนะคะให้นักเรียนนึกถึงกาลเทศะด้วยไม่ใช่ว่าเราจะมองว่าคน แต่งกาย เขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เด็กๆมีสิทธิในการแต่งกายใช่ไหมคะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกแต่งกายแบบไหนเนาะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะแต่งตัวนะคะแต่ให้อย่างนึกถึงกาลเทศะหรือสถานที่ที่เราจะไปนะคะว่าการแต่งตัวนั้นเหมาะสมกับสถานที่ไหมนะคะแล้วก็ดูให้เหมาะสมนะคะดูทางการอยู่ร่วมกันด้วยกับผู้ใหญ่กับคนในสังคมนะคะอ่ะอันนี้ก็ฝากถึงการแต่งตัวต่อมา
จะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ ดูชวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกิน
อ่ะฟูจิอยู่ไหมคะ อ่ะฟูจิ
อยู่ค่ะ
มาช่วยมิดหน่อยเร็วอันนี้เขาบอกว่าจะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ดูชวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกิน หมายความว่ายังไงคะ ในความเข้าใจของฟูจิอ่านแวบแรกปุ๊บเราเข้าใจว่ายังไง เขาพูดถึงเรื่องอะไร
แล้วแต่งหน้าแต่ง แต่งหน้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ
แต่งหน้านะคะในที่นี้แต่งหน้าถามว่าเราแต่งได้ไหมเราก็แต่งได้อีกก็เป็นสิทธิ์ของเราอีกแต่ว่ายังไงคะจะทำอะไรให้อยู่ในความพอดีพองามนะคะไม่เยอะจนเกินไปอ่ะถ้าอย่างตอนที่เรามาโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะมาโรงเรียนเราทาแป้งทาอะไรพอสมควรนะคะแต่ปากแดงไม่ได้เนาะปากแดงเกินไปอย่างนี้ไม่ได้นะคะแต่ทาลิปมันอะไรก็ว่าไปนะคะเราต้องดูสถานที่ด้วยนะคะว่าเราไปเที่ยวเราไปทำอะไร เนาะอ่ะบรรทัดที่2ผ่านไปโดยประมาณ
แม้นลูกดีจะมีสีสง่า ญาติวงพงษาก็ผ่องสายิ่ง
เดี๋ยวนักเรียนจะหลับไปซะก่อนตอนนี้หลับไปหรือยังคะ มาค่ะแกนด้าเริ่มเซแล้วตอนนี้ อีกนิดเดียวค่ะแกนด้าอีกนิดเดียวนะคะอ่ะมาต่อ เอาทำนองถนอไม่น่าจะไหวแล้วนะคะอ่ะมาอีกนิดเดียวค่ะ จากตรงนี้ที่เขาบอกคร่าวๆเลยนะคะเป็นสุภาษิตกรสอนหญิงนะคะที่เราดูก็คือการที่จะทำอะไรขอฝากไว้สรุปโดยรวมก็คืออยู่ในความพอดีพองามนะคะไม่ขาดไม่เกินจนเกินไปเนาะให้อยู่กับกาลเทศะหรือสถานที่ต่างๆนะคะอ่ะแล้วก็มีสุภาษิตสอนชายเช่นกันค่ะสุภาษิตสอนชายในที่นี้นะคะเขาบอกว่าเกิดมาเป็นผู้ชาย นะคะเกิดมาเป็นลูกผู้ชายต้องชาตรีรักศักดิ์ศรีคือช่วยเหลือผู้ด้อยกว่านะคะไม่รังแกคนอ่อนแอแย่วังชาเมื่อถึงคราถูกรังแกไม่แพ้กลัว นะคะอันนี้ก็สุภาษิตสอนชายค่ะยึด คำมั่นในคำพูดทุกวาจาออกปากมาจำคำไว้ไม่พูดมั่วอ่ะจากตรงนี้สรุปคร่าวๆเลยค่ะก็คือเราเนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะคะเราเป็นคนที่อาจสมมติว่าเราเจอเพื่อนที่อ่อนแอกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนที่อ่อนแอกว่าแล้วเราอยู่ในจุดที่เราเป็นผู้ที่แข็งแรงกว่าอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเพื่อนโดนรังแกอย่างเงี้ยถ้าเราสามารถช่วยเหลือได้นะคะก็ให้เราเป็นคนช่วยเหลือเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากไว้ทั้ง ลูกเสือแล้วก็เนตรนารีนะคะอันนี้ก็นักเรียนลองไปหาดูนะสุภาษิตสอนหญิงกับสอนชายถ้าใครสนใจที่จะไปดูนะคะแต่ในวิชาภาษาไทยเราเคยเรียนมาแล้วล่ะเดี๋ยวมิสขอเช็คชื่อก่อนละกัน นะคะก่อนที่เราจะจบคาบนี้กันไป สักครู่นะคะขอหาใบรายชื่อก่อน ระหว่างหาใบรายชื่อค่ะวันนี้มีการบ้านเยอะไหมคะตอนนี้ไข่มุกกำลังรอจะสรุปการบ้านให้แล้วหรือส่งเข้าไปแล้ว ไข่มุกกำลังรอสรุปอยู่ เดี๋ยวสักครู่นะคะห้อง2ฟูจิ
มาค่ะ
ฟูจิมาปังป้อน
มาครับ
มานะคะจอมแจม แจมอยู่ไหมแจมไม่อยู่นะ ไข่มุกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ BM ไม่อยู่ C ค่ะ C ขาไม่หน่อยเร็ว
อยู่ครับ
อยู่นะคะแพรว
มาค่ะ
มานะคะกาต้อน กาต้อนยังอยู่
มาครับ
โอเคโฟกัสค่ะ โฟกัส อยู่นะคะนิกกี้ไม่อยู่ อาชิค่ะ
มาครับ
โอเคBM มิดข้าม BM ไปแล้วหรือเปล่าBM อยู่นะคะ อาชิอยู่ทิมมี่ไม่อยู่อามัดค่ะ อามัดไม่อยู่มีนาค่ะ มีนามา กันด้าค่ะ กันด้าอยู่ เนทค่ะ นี่เนทลานะคะวันนี้พิมพ์ค่ะ
มาค่ะ
พิมพ์อยู่นะคะข้าวปั้นลาเนาะตาต้าค่ะตาต้าไม่อยู่ซันชัยไม่อยู่ไปไม่อยู่นาเนียมิมี่ มิมี่อยู่ไหมคะไม่อยู่เป้ยเป้ย เป้ยเป้ยอยู่นะคะโม
มาค่ะ
ไม่อยู่นะคะทีนี้เช็คชื่อเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะแป๊บนึงขอพูดอีกนิดนึงนะคะในประกาศนะคะขอประชาสัมพันธ์ไปถึงเด็กๆด้วยเพราะว่าบางคนผู้ปกครองไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้ปกครองนะคะเราเนี่ยจะมีเอกสารที่ให้มา นะคะออกไปในกลุ่มผู้ปกครองเนี่ยก็คือเด็กๆจะต้องมารับเงิน 2,000 นะคะที่เป็นเงินเยียวยาให้เนาะตอนนี้ทุกคนรู้หรือยังเอ่ย รู้หรือยังคะว่าต้องมารับผู้ปกครองต้องมารับผู้ปกครองบอกแล้วใช่ไหมอ่ะคิวของเราม.2 มารับวันที่เท่าไหร่คะ มารับวันที่เท่าไหร่เห็นหรือยังเอ่ย กาต้อนมารับวันไหน กาต้อนรู้หรือเปล่าว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องมารับเงิน
ครับ
2,000 วันไหน
รู้รู้รู้ครับ
วันที่เท่าไหร่คะ
จำไม่ได้ครับ
อ่ะจำไม่ได้ใครจำได้บ้าง กาต้อนรู้นะคะแต่กาต้อนจำไม่ได้ ไหนแกรนด้าไปหรือยัง แกรนด้าวับไปแล้ว มีนาค่ะวันที่เท่าไหร่ อ่ะมีนาก็บอก วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่15ใช่ไหมคะของมัธยม วันที่15นะคะวันพุธที่15เนาะเวลาตั้งแต่กี่โมงตามเวลา เอาแบ่งออกเป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะเดี๋ยวมิ้นจะส่งจดหมายย้ำไปให้อีกทีหนึ่งเนาะฝากผู้ปกครองบอกผู้ปกครองด้วยถ้าใครยังไม่ทราบนะคะแล้วก็ตอนนี้มีอะไรอีกอ่ะยังไม่มีอะไรนะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวให้เวลาไปตามงานนะคะเดี๋ยววันนี้จะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีในคาบเรียนคาบหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ